ออกไปข้างนอกไปห้างหรือไปตลาดอย่างเงี้ยครับหรือสั่งอาหารมาเพื่อที่ลงไปรับอาหาร Delivery อย่างเงี้ยครับมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว
ตัววิตามินรวมของเราเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะตัวนี้ถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงเนี่ยมันก็จะสามารถป้องกันการติดเชื้อหรือว่าการอักเสบต่างๆในร่างกายได้
สวัสดีครับ ชื่อชัยวัฒน์ชินอุไรรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเก่งครับ อายุ 31 ปีครับ ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัททั่วไปเลยครับ ชอบออกไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไปไม่ได้เพราะว่าติดเรื่องสถานการณ์ล็อกดาวน์อะไรอย่างนี้ แล้วก็ชอบออกกำลังกายเดินห้างทั่วไปเลยครับ สาเหตุที่มารับวิตามินวันนี้นะครับก็คือเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเราก็ดูแลตัวเองในระดับหนึ่งมีการใส่แมสมีการล้างมือบ่อยๆอยู่แล้วคิดว่ามีอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเติมวิตามินเข้าร่างกายตัวเองนะครับก็เลยสนใจมาที่นี่ถึงแม้ช่วงนี้เป็นการ work from home นะครับแต่ว่าเราก็ยังมีการต้องออกไปข้างนอกไปห้างหรือไปตลาดอย่างเงี้ยครับหรือสั่งอาหารมาเพื่อที่ลงไปรับอาหาร Delivery อย่างเงี้ยครับมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วก็เลยอยากมาเติมวิตามินเข้าร่างกายวันนี้ครับ มีหลายสาขาด้วยแล้วก็หนึ่งในสาขานี้ที่มาวันนี้ก็คืออยู่ใกล้บ้านนะครับก็เดินทางสะดวกบรรยากาศค่อนข้างดีสะอาดปลอดภัยครับแล้วก็ที่นี่มีให้เลือกหลายแบบนะครับว่าวิตามินแบบไหนจะเหมาะกับเราอะครับมีการตรวจร่างกายก่อนด้วยก็คือค่อนข้างมั่นใจครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมารอที่ชั้น2แล้วนะครับเพื่อที่จะเข้าไปดริปวิตามินนะครับเมื่อกี้ก็มีพี่พยาบาลนะครับเข้ามาช่วยตรวจวัดความดันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พี่พยาบาลก็มาพอดีเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็นสูตรวิตามินรวมนะคะมีเรียกค็อกเทลตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มวิตามินซีแล้วก็วิตามินบีนะคะ
ครับ
วิตามินซีก็คือจะช่วยให้ร่างกายเราเสริมสร้างภูมิคุ้มกันลดการอักเสบนะคะส่วนกลุ่มวิตามินบีก็จะช่วยบำรุงระบบประสาทนะคะตัวนี้จะเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปเลยที่จะต้องการที่จะฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ใช้เวลาทั้งหมด 45 นาทีนะคะ
ครับ
ตัววิตามินรวมของเราเนี่ยนะคะก็จะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะตัวนี้ถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงเนี่ยมันก็จะสามารถป้องกันการติดเชื้อหรือว่าการอักเสบต่างๆในร่างกายได้
ตั้งแต่มาถึงนะครับก็มีการลงทะเบียนทางหน้าเคาน์เตอร์นะครับที่เรามีตัวคูปองของ HDmall อยู่แล้วครับก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ได้เลยแล้วก็มีการกรอกประวัติเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นมาชั้น2นะครับนั่งรอเจ้าหน้าที่นะครับมีการตรวจวัดความดันครับพอวัดความดันเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพาเรามานั่งที่ตรงนี้ครับเพื่อจะดริปวิตามินครับ จากดริปวิตามินเสร็จแล้วนะครับความคาดหวังของเก่งก็คือรู้สึกว่าอยากให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นในด้านเหมือนแบบว่าเป็นหวัดยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเนื่องจากช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยครับอาจจะเป็นหวัดง่ายๆก็เลยมาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันครับตอนนี้นั่งดริปวิตามินนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับ ตอนนี้นะครับเก่งได้ทำการดริปวิตามินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมาดริปวิตามินที่ BAAC นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อคูปองได้ที่ hdmall.co.th ครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าตัวเองร่างกายตัวเองเนี่ยขาดวิตามินอะไรบ้างทาง BAAC ก็มีแพทย์นะครับตรวจร่างกายเพื่อที่จะออกแบบวิตามินให้เหมาะกับแต่ละคนนะครับโดยเฉพาะเลยครับ
HD สุขภาพดี เริ่มต้นที่นี่